ด้วยกันแล้วผมมาได้เกาะจากพี่แลมตันพี่
เอ้ยลืมไปห้าคนมันต้องโหวตนี่ว่า โอ้มอบแล้ว
เอาเว้ยเอาเว้ยศึกนี้ ใครจะแพ้ก็ได้ มันไม่ใช่ผม
เปิดไมค์อยู่ปะเนี่ย
เอ้าเฮียหรือปิดไมค์
เฮ้ยตำรวจอีกแล้วตำรวจอีกแล้ว ลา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 ผมปวดฉี่วะทุกคน ใครกระโดดท่อเล่นวะ ใครกระโดดท่อเล่นอีกแล้ว ศพอยู่ไหน
เอาละศพอยู่ห้องกล้องค่ะ
มีคนโดดท่อห้องไฟห้องกล้องห้อง med bay
พี่จะจอยไงพี่จะจอยโดดท่อไง
จะบอกทำไมล่ะคะว่าจะโดดท่อให้ตายเถอะ
อ๋อคือจอยจอยเป็น engineer ผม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 คิดว่านะมันมีคนมุดท่อสวนกับจอยจอยหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะเห็นเห็นฝาท่อกระโดดสองที
มี skill ขึ้นครบหนึ่งวิพี่จัดการเลยนะพี่
ออมไปแล้ว จอย engineer ใช่ไหม เฮ้ยไม่นะขอร้องใจร้าวเอ็งลงไปกับออมไม่ใช่หรอ
ไม่ไม่ผมผมมาคนเดียวนะพี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลำตันนะ
ก็ไม่รู้ว่าเอ่อผมในมุมมองของผมอะที่เห็นนะคือใจร้าวลงไปข้างล่างใช่ปะล่ะ
ใช่พี่
แล้วสักพักออมก็เดินตามลงไปอะ แล้วก็มีจอยจอยอะสวนลงมาสวนขึ้นมา
ผมไม่เห็นนะว่าออมเดินตามมา
อ่าโอเคแล้วก็มีพี่จีสติงสวนขึ้นมาแล้วก็จอยจอย report ศพ
ตำรวจครับถ้ายังอยู่นะครับ รบกวนช่วยพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้พี่จอยทีนึง
จอยครับ พ่อบ้านมีจุดอ่อน
จอยตาย
จอยเนี่ย
จอยพ่อบ้านมีจุดอ่อน
จอยไม่ต้องกลัวพี่จอยไม่ต้องกลัว
น่าจะเป็นพี่ไว้นะทุกคนไม่พี่ไว้ก็ใจร้าวแหละซัดพี่ไว้แล้วกัน ซัดพี่ไว้นะ ซัดพี่ไว้ พี่ไว้ไปไหนของเขาวะไม่เห็นเลยทั้งเวฟ โอ้ย
ฮะพี่อังศพอยู่ตรงไหนพี่
อันเนี้ยพี่ขวดตายด้วยมีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าพี่ขวดอ่ะน่าจะตายใกล้ๆกับห้องกล้องไม่ก็หนีพ่อบ้านมาเพราะล่าสุดอ่ะก่อนที่จะลงมาพี่ขวดดูกล้องอยู่พ่อบ้านเดินมาจาก med bay มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าพ่อบ้านจะเป็นคนปาด
โอ้ยถ้าปวดผิดก็คือแพ้แล้วนะ
ต่างคนต่างโหวตละกัน
เอาพี่จีสติงนะต้องต้องพี่จีสติง
ผม skip ก่อนก็ได้ถ้างั้นอ่ะรู้อะไรพี่
อ่ะ skip อ่ะ skip ใจร้าว skip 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 กู skip ละอ่ะกู skip ให้
กันแล้วผมมาได้เกาะพี่แลมตัน
เอ้ยลืมไปห้าคนมันต้องโหวตนี่ว่า โอ้มอบแล้ว เฮ้ยเขาปิดประตูเขาปิดประตูแสดงว่าเขารู้เฮ้ย เขารู้ ดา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 ทำไมถึงถึงไม่จบนะทำไมมันถึงไม่จบนะ
เฮ้ยเฮ้ยพ่อบ้านพ่อบ้านทันเหรอ
ทำไมถึงไม่จบนะ
อ๋อแสดงว่ามีพ่อบ้านเป็นตำรวจใช่ไหม
ดวลปืนเปล่าใจร้าว
โอเค โอเค โอเค
ตอนแรกอะผมอะมั่นใจว่าพี่ไว้เป็นล้านเปอร์เซ็นต์อีกคนนึงอะคิดว่าเป็นพี่อังแต่จังหวะที่ผมอะวิ่งไล่ใจร้าวนิดนึงใจร้าวเขามีแบบปิดประตูอัดหน้าผมไม่แน่ใจดวลปืนเปล่าอย่างลูกผู้ชาย
ผมจะเอาอะไรไปโดนปืนพี่อาถ้าพี่จะเดินไป
ขอบสนามในวันนี้เราจะมาดูการดวลปืนกันระหว่างพ่อบ้านเกมมิ่งและใจร้าว อ้าวไม่ใช่เหรอ
ผมอาจพี่อังปะล่ะ
เอาเว้ยเอาเว้ยศึกนี้ใครจะแพ้ก็ได้แต่ไม่ใช่ผม เอาเว้ยเอาเว้ยศึกนี้ใครจะแพ้ก็ได้แต่ไม่ใช่ผม พาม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 เอาเฮียหรือปิดไมค์เอาเฮีย ไอ้เฮีย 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 ไอ้เฮียจบแล้ว ไอ้เฮียหรือปิดไมค์
มาเถอะขอร้องล่ะมาดวลปืนกับกูเถอะขอร้องล่ะหลุดขนาดนี้แล้ว
มาดวลเลยมาดวลเลยมาดวลเลยมาน้ำมันเด็ดเอมาดวล ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายนะศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
ปิด ยูทูบ ก่อนปิด ยูทูบ ก่อน
โอ้ขอร้องล่ะ
เอฟเฟกต์ประกอบอ่ะ
ปามปาม
เออพ่ออย่างแรงเลยนะ
เอาไงจะมาหนึ่งหนึ่งไหม
ล้ามาหนึ่งเลยผู้ชาย
ไปมึง
เฮ้ยมาเร็วหนึ่งหนึ่งเร็วดวลปืนเร็ว
ปั๊บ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 
อย่ามาล่อเลียนผม
เอ้ย เอาไงจะโดนโบดออกจะโดนโบดออกหรือจะหนึ่งหนึ่งกับกู
เออหรือจะดวลปืนมา
มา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  มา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 
พวกคุณครับพวกคุณหันหลังชนกันครับ
พี่จอยไปดูกล้องพี่จอยดูกล้อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูกล้องให้จะไปดูกล้อง
ไหนคือที่ไหนพี่ดูที่ไหน
หน้าเบ็ดเลยนะ มามาหันหลังชนกัน
เพราะว่าเพราะว่าเราเรายืนคนละเส้นขอบเรายืนคนละเส้นขอบ
อ่าแล้วซัดกันเลยนะ
เอาละนะ
เว่ยเซาเทียนวันนี้เป็นวันตายของเจ้า
โอ้หังแน่จริงก็เข้ามา
มาย่า เอือ
พามพามพามบอกเลยนะหนึ่งร้อยปีที่พ่อบ้านได้ทำการดวลปืนมาพ่อบ้านยังไม่เคยแพ้ใคร
ไม่โทษสวยไป
ผม
ไม่คิดว่าเขาจะรัวขนาดชนิดที่
เฮ้ยผมกดรัวเลยเพราะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วผมกดคิวรัวๆเลยอ่ะเมื่อกี้
ถ้าผม
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream สองทุ่มทุกวันเลย